สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอเหยื่อแล้วนะคะ เป็นลุงลุงป้าป้านะคะ เราเจอที่ไหนเราจะให้เขาจับของขวัญที่นั่น แต่จะอุดหนุนเขาด้วยนะ ไป
ทานดีจ๊ะ
ทานอะไรดีคะอุ้ยสับปะรดน่ากินจังเลยอ่ะ
ค่ะ อร่อยค่ะหวาน
หวานไหมคะ
หวานค่ะ
เอาสับปะรดถุงหนึ่ง
ค่ะ แล้วอะไรคะ
เอาอุ้ยแคนตาลูปก็มีแคนตาลูปหวานไหมคะ
แคนตาลูปหวานค่ะ
โอ้ย
แตงโมก็อร่อย อร่อยมาก
โอ้ย
อร่อยทุกอย่าง
งั้นเอามาอย่างละถุงค่ะ
สามสามอันเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยว
คุณเลือกได้เลยค่ะนะหยิบได้เลยค่ะ ชอบอันไหน
เดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกันชอบกิน
อ่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้ป้ามาขายทุกวันเลยป่ะคะ
อ่าขายทุกวันค่ะ เดี๋ยวหยุดปีใหม่ต้น
อ๋อหยุดปีใหม่ อันนี้น่ากินมาก
นี่ก็อร่อยค่ะแน่น
หืม หืม
ชิ้นมันใหญ่
น้ำฉ่ำมากอ่ะ หวานด้วย
หวานอร่อยค่ะ
อืมอืม
อ่า
มีอะไรอีกคะอืมอันนี้เหรอ
ค่ะ
แตงโม
แตงโม
อืมอันนี้ค่ะหนึ่งคนที่ซื้อเลยค่ะ
อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็แคนตาลูปด้วย
ค่ะค่ะ
ชอบกินแคนตาลูปมากเลย
อ่า อร่อยมากค่ะแคนตาลูปอะรับรองเลย
อืมเพราะว่าสีแบบ
สีเขาสีส้ม
อืมสีแบบว่า หืม
ยอดเยี่ยม
เธอ อืม
อร่อยค่ะ
เธอกินแคนตาลูป หวานมาก
หวานมากค่ะ
หวานเลยอะ
แคนตาลูปเหรอ
ทุกทีแคนตาลูปมันจะออกจืดๆหน่อยอะแต่นี่คือหวานไปเลย
หวานค่ะ ไม่ได้ใส่สีไปนะ ธรรมชาตินะคะ
หวานไหม
ว่า
หวาน
หวานขนลุกอะหวานมากเลยมาก
อร่อย อร่อย
อันนี้อะไรอะคะ
อ่าสับปะรดกวนค่ะของที่ร้านทำมือนะคะ
เฮ้ยมีสับปะรด อ๋อทำมือเหรอ
กวนกวนเตากวนเตาถ่าน
เนี่ยนะ
ใช่ แล้วทำวันต่อวันนะคะ
หนูซื้อเลยนะหนูอยากชิม
ค่ะ อ่ะชิมใช้ใช้ไม้จิ้ม
เออได้ค่ะเออไม่เป็นไรเอาไม้ที่ได้ค่ะป้า
อร่อย
เฮ้ยอันนี้ทำมือเหรอ
ทำมือค่ะรับรองความอร่อยนะคะ
มันก็จะยากไหมคะ
ยากค่ะสามชั่วโมงค่ะ
อืม
กว่าจะได้
สามชั่วโมง
ใช่สิบกิโล
แม่เจ้า
สิบกิโลได้หนึ่งกิโลกวนแล้ว
สิบกิโลได้หนึ่งกิโล
ใช่ค่ะสิบกิโลได้หนึ่งกิโล
อืม
อร่อย
อืม
สับปะรดสิบกิโล
ใช่
พอกวนแล้วได้หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
ป้าขาเหนื่อยมากนะ
อร่อยค่ะ รับรองเลยค่ะแม่ค้าทำใหม่ๆ มาใหม่ ๆเลย
อือหือ อือหือ
ค่ะ
มันไม่หวานเกินแล้ว
ใช่ค่ะ
มันจะอมเปรี้ยวนิดๆคืออร่อยอ่ะอร่อยเลย
เขาอยากเป็นสามรส
อืมอืมอืม
ค่ะ
งั้นเอาสับปะรดเอาหมดนี่เลยค่ะอย่างนี้ค่ะ สับปะรดกวน
จะทานวันไหนดีคะเนี่ย
อืมน่าจะสัก พรุ่งนี้มะรืนเนี้ย
อ่าได้
อันนี้อร่อยจริงนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้หวานเล่นๆนะอันนี้หวานจริงๆเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ
คือหวานแต่แต่อันนี้อร่อย
เพราะว่าเขาเขาเหมือนเขาลืมต้นแล้วอะค่ะ
อืม
ก็แขกแบบนี้
เนื้อทราย
อร่อยไหมคะแตงโม เนื้อเขาจะแน่นๆแข็งๆนะคะอร่อย
อืม เนื้อกำลังกินเลยค่ะ
ใช่ค่ะเขาลืมต้นแล้วค่ะ
อืม
ทั้งหมดหกร้อยค่ะ
อันนี้ทั้งหมดหกร้อยนะคะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ค่ะอ่ะเธอถือไป โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะ ปีใหม่อันนี้อันนี้ให้ค่าใส่ถุงอ่ะให้ป้าจับหนึ่งกล่องอันนี้มีรางวัลไม่รู้เป็นอะไรนะอ่ะจับเองเลย
ค่ะชอบชอบสีขาว
อ่ะก็ลองจับดูหนูไม่รู้เป็นอะไรนะคะแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมีทั้งเล็กทั้งใหญ่อะไรแล้วแต่เลยค่ะอ๋อเป็นตังนะคะไม่รู้กี่บาทลองดูเอานะคะปีใหม่
ขอบคุณ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณป้าขา
ขอบคุณมากค่ะ มาจากรายการไหน เหมือนเคยเห็นใน ยูทูบ
เหรอคะอันนี้
วุ้นเส้นไหมคะวุ้นเส้นจ้ะ
วุ้นเส้น เออเพราะว่าแม่ชอบผัดกินอันนี้เดี๋ยวเอาไปแจก
อันนี้วุ้นเส้นเป็นร่วงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เท่าไหร่เอาวุ้นเส้นหมดเลย
จ้าขอบคุณมาก ไม่เป็นไรเอากำไรแค่ห้าบาทเอง
ก่อนใส่ถุงให้จับ ไม่เป็นไรค่ะก่อนใส่ถุงแล้วให้จับให้จับเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรแต่ให้จับเอาเองเนอะปีใหม่อ้าวเป็นตังอีกแล้วเหรอตายแล้ววันนี้เป็นตังอีกแล้ว <laughs> เอ้ยเดี๋ยวใส่ถุงให้หนูแล้วคิดเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับ
มะพร้าวขายไงคะพี่
มะพร้าวลูกละยี่สิบครับห้าลูกแถมลูกหนึ่ง
มะพร้าวลูกละยี่สิบเองเหรอ
อย่างแช่เย็นก็มีครับมะพร้าวน้ำหอม
เฮ้ยมีแช่เย็นด้วย
มีครับ
ชอบกินชอบกินอันนี้หวานไหมคะมะพร้าวน้ำหอมไหม
หวานครับลองชิมดูได้ครับ
เฮ้ยลองชิมได้ด้วยเหรอ
ชิมฟรีก็ได้ผมไม่
มาค่ะโอ้ย
นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
<laughs> เขาบอกชิมฟรีก็ได้ <laughs> แต่มีดอยู่นี่นะมีดอยู่นี่นะ
มีดไม่เกี่ยวครับมะพร้าวแค่มีใจก็โอเคแล้ว
<laughs> โอ้โหนะคะอยากกินนะอยากอันเนี้ยมันอยู่ได้กี่วันนะคะ
หมายถึงว่าตรงไหนเอ่ย อันนี้ที่เราปอกแช่เย็นนะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับไม่เสีย
อ๋อถ้าเราเอาไปแช่เย็นอีกมันก็จะอยู่ได้อีก
อยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับ
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
แต่ถ้าอย่างนี้อยู่ก็ไม่เกินอาทิตย์ แต่ถ้าอันนี้อาทิตย์ฝ่าน้ำล้วนไม่ได้ผสมน้ำตาล
อ๋อ
น้ำมะพร้าวล้วนๆนะ
น้ำมะพร้าวล้วนๆเลยเหรอ
โอ้ยพี่
เฮ้ยอยากลองชิม
พี่หลอดลองดูนะชิมดู
เออ ค่ะ
โทษนะครับแป๊บนึงเอาสีชมพูแล้วกันอ่ะ
อ้าว <laughs> น้ำเนื้อด้วยเหรอ
มันมีน้ำเนื้ออันนั้นน้ำล้วนส่วนมากแล้วผู้หญิงบางคนแล้วแต่นะฮะเขาจะชอบกินแบบ น้ำล้วนมีไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแม่บ้านก็ทำหลายอย่างไง
อ๋อ อ๋อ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 
ก็เลยมีช้อยเยอะไง อย่างนี้น้ำเนื้อ
โอ้ยน้ำเนื้อ
น้ำตาลไม่ได้ใส่
น้ำตาลไม่ได้ใส่เดี๋ยวเราจะลองชิมว่าน้ำตาลไม่ได้ใส่นะคะ
ลองลองรสชาติดูครับว่า มันหวานเปรี้ยวธรรมชาติไหมเย็น
หืมหวานธรรมชาติแต่มันอร่อยอ่ะ มันไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วมันรู้สึกสดชื่นเลยอ่ะ
ไม่ได้ใส่ฮะน้ำส้มน้ำเชื่อมอะไรเราไม่ใส่เลยก็คือต้อมาจากลูกก็ใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แล้วก็ผ้ากระบางกอง
อ๋อนี่อยู่ตรงคลองถงท่าเรือนี่ขายทุกวันไหมคะ
ก็ส่วนมากจะขายทุกวันแต่มาสาย
แต่หนูก็ชอบกินน้ำเนื้อน่ะเออ
น้ำเนื้อก็ไม่ได้ผสมอะไร
อืม น้ำเนื้อก็ไม่ได้ผสมอะไรเนอะ
อันนี้คือมันไม่ได้สกปรกนะครับเนี่ย ก็ผ้าขาวบางกอคือเราคิดว่าเราทำสะอาดแล้วมันไม่มีออยแต่น่าจะอร่อย
<laughs> ไม่มีออยแต่นะอร่อย
อันนี้มันจะมีผิวของกะลามะพร้าวบ้างนิดหน่อย
เออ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 
แต่ถ้าวันแรกเนี่ยมันก็จะสีเหลืองพอข้ามวันมันจะเป็นสีม่วง
อืม
พอสองสามวันแล้วมันจะดำก็เกาะอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มีไม่ใช่อะไรที่สกปรกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เข้าใจค่ะอันนี้เข้าใจเลยนะคะมันก็คือต้องมีเกล็ดเศษของ
ใช่เราพยายามจะเกา
มะพร้าวมั่งจะไม่ให้มีเลยมันเป็นไปไม่ได้
เราพยายามจะเกามันเกลี้ยงแล้วอันนี้เราปาดแรงเกินไปมีดคมแตก
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยต้องมัด
แล้วไอ้ลูกๆเนี่ยเก็บไว้ได้นานไหมคะไอ้ลูกๆเนี่ย
ลูกๆไว้ได้เป็นอาทิตย์ฮะ
ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันเนอะ
เป็นอาทิตย์มันไม่เน่าแต่ถ้าเราไม่แช่เย็นมันจะเน่าตรงนี้ฮะ
น้ำเนื้อมีกี่ขวด
น้ำเนื้อมีกี่ขวด
อืม
ประมาณร้อยกว่าขวดได้ครับเหมา
น้ำเนื้อเอ่องั้นเอาน้ำเนื้อให้หนู
ได้ครับมีน้ำล้วนกับน้ำเหนือ
อันนี้น้ำล้วนมีเท่าไหร่
น่าจะสิบฝาครับ
อ่ะลองลองน้ำเลยค่ะ
ลูกค้าบางคนเขาก็
กินมะพร้าวจะได้คึก
ถ้าอาศัยแบบ เยอะนะ
มะพร้าวอ่ะกินมะพร้าวจะได้คึก
เยอะก็คือน้ำเยอะน้ำเยอะเนื้อเยอะ
กินอะไรนะ มะพร้าวอะไรกี่ลูก
กินมะพร้าวเวลากี่ลูกอ่ะยี่สิบลูกสิบลูกอ่ะ ยี่สิบเออ
หวานเจี๊ยบ
อืม
จะได้คึก
อีกกี่ขวดคะลองลองลองแหมเราก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าทุกอย่างพอมันเป็นแมนนวลอ่ะมันก็เฮ้ยอร่อยเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เรารู้สึกเลยว่าทุกทีเรากินมันจะเหมือนกิน
อร่อย
น้ำเชื่อมแล้วก็มันเป็นน้ำเทียมอะปรุงแต่งอะ
อืม อ๋อ
น้ำปรุงแต่งเขาจะใส่โหลแก้วใหญ่ๆเนี่ย
อืมอืม
เป็นพวกผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคือผงหรืออะไรไม่รู้คือเทียมอะน้ำเทียมอะแล้วก็มาใส่น้ำเชื่อมมาแล้วก็จะมี
อ๋อมันมีน้ำมะพร้าวเทียมด้วยเหรอ
แล้วจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ไม่กี่ชิ้นหรอกตอนช่วงมะพร้าวแพงเนี่ยเขาจะมาซื้อลูกไปเนี่ยสองลูกเพื่อขูดเนื้อไปไปอยู่ในก้นโหลอะแค่นั้นเองแล้วก็ใส่น้ำแข็งพวกนี้ใส่น้ำแข็งรสชาติเปลี่ยนเลยจืดแล้ว
อืม
มันต้องเดิมๆเงี้ยฮะ
อ๋อ อืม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 
เพราะถ้าเราไปใส่น้ำแข็งมันอันนั้นมันหวานเจี๊ยบอะมันไม่ใช่ไงมัน
ใช่แต่เราเคยกินนะมันก็หวานจริงๆเนอะแต่เราแต่เรารู้แหละว่าเขาใส่น้ำตาลอะแต่เราก็รู้สึกแบบ
มันไม่ร้อย แต่ถ้าอันนี้เปรี้ยวหวานก็คือธรรมชาติมาแล้วผมก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
อืม
น่าจะชื่นใจนะโทษนะครับระวังมันกระเด็น
จะพาไม่เป็นนี่ลำบากนะ
อืมมันเหมือนจะยากเนาะมันยากไหมแต่แต่คุณลุงก็คงไม่ยากแล้วเนอะมันทำไอ้นี่แล้วอะชำนาญเลยอะ
โอ้โห ครับ <coughs> เธอถือมะพร้าว
อ่ะ โอ้ยอันนี้แบบไอ้นี่เลยนะอ่ะ
อืมหวาน
หวานเลยเหรอ
อันนี้เนื้อหนึ่งชิ้นหนึ่ง
มันก็มันก็ไม่หวานมากมันก็กำลังดีหวานเกินมันก็
คือมันไม่ได้หวานมันใส่น้ำตาลอะใช่ไหม
เออ
ชวนลุงคุยจนลุงนับไม่ได้แล้วนับหลายรอบแล้ว
เออผมงงเมื่อกี้นับ
โอ้โห อือหือหมดเลยเหรอ
อ้าว ถือไปไงอะ
<laughs>
รีบปั๊มมาเลย
เราได้หมี่แล้วเดี๋ยวให้หมี่ให้แม่ไปผัดหมี่เลี้ยงคน
ยี่สิบเจ็ดมั้ง
ก็ไม่รู้อะของกี่ขวด
อ้าว
ลองลองนับดูนะ
กี่ขวดเท่าไหร่ครับ
พี่ก็คิดคิดเงินมาเลยค่ะได้หมี่แล้วเอาหมี่ไปผัดเลี้ยงคนมีผลไม้กินมีน้ำให้กินอีกเลิศ
หมดแล้วพี่
<laughs>
ใส่แท้งใส่แท้ง
อืมเป็นไงดูสองปื๊ดหมดเลยอันนี้หกร้อยค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ถอนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ของเราไม่ต้องทอนนะคะอ่ะไหนๆเราก็อุดหนุนแล้ว
ไม่ต้องถอน
ห้าร้อยสี่สิบให้ไปหกร้อยไม่ต้องทอนค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
เราไม่ทันไร
ให้จับให้จับค่ะหนึ่งชิ้นนะคะอมยิ้มกันไปไม่รู้เป็นอะไรถ้าเป็นของอย่างอื่นไปรับเอาเองนะคะเออ
ได้เลยครับ
แกะออกเลยค่ะแกะออกเลยค่ะคุณลุงค่ะ
โอ้โห
เป็นเงินอีกแล้วนะคะเป็นเงินอีกแล้วก็ Happy New Year
โอเคเช่นกันครับ
นะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะไปค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ มา ค่ะไอ้กลับก่อนนะคะโอเคค่ะวันนี้ใจชื้นอีกหนึ่งวันนะคะเป็นรายการที่ เราอ่ะช่วยชีวิตเขาไม่ได้แต่เราจะไปอุดหนุนของที่เขาขายแล้วก็ให้เขาจับรางวัลเป็นอะไรไม่รู้ในนั้นที่เพิ่งเขียนไว้ก็เอาไปเลยอุดหนุนเขาให้เขามีกำลังใจแล้วก็คืนกำไรโดยการให้เขาจับรางวัลนะคะก็เป็นอมยิ้มเล็กๆน้อยๆกันไปรู้สึกใจฟูเนอะ
นี่
เดี๋ยวเราจะไปทำ
รู้สึกดีอ่ะ
รู้สึกดีไหมแกเป็นคนเลวมาทั้งชีวิตอ่ะ
เออมันก็โอ้โห
เออ
เราทำก็ไม่ได้ไม่ต้องหวังครับใครจะมาดูอะไรมากมายแต่
ไม
มันรู้สึกดี่อ่ะเออ
ใช่มันเป็นลักษณะในชีวิตเราเอง
ทำแล้วมีความสุขอะนะไม่ได้ว่าคนจะต้องมามาดูมาชมมาอะไรอย่างเงี้ย
คือเราได้เห็น คือได้เห็นรอยยิ้มของคุณป้าคุณน้าแล้ว แม่งโคตรมีความสุขเลยอะ
เออ
ถ้าเราผ่านมาอีกเรา
ในวันในวันที่เรามีเราก็แบ่งปันบ้างอะนะ
ใช่ถ้าเรามาอีกเราจะมาอุดหนุนเขาอีกเนอะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ให้พึ่งด้วยความรวยที่เรากำหนดได้ไปค่ะ บ๊ายบาย